วันวาเลนไทน์เพิ่งผ่านไป หลังจากมีคลิปพพ กับ ช ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ ที่ผู้ใหญ่บ้านแค่ขายของ ป้าบอกขอบล็อกนะ กลัวลูกเห็น เกิดเป็นประเด็นดราม่าค่ะ เมื่อทางคุณพ่อพ่อค่ะ ไปทำการแสดงอยู่บนเวทีเนาะค่ะเนาะ ทางคุณช่อนะคะ ก็มีการเว้าหวาน ทำพฤติกรรมนะคะ จนทำให้ชาวเน็ตแล้วก็ FC ต่างคอมเมนต์กันหลายขนาดพี่น้อง ล่าสุดคอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่า ที่ผู้ใหญ่บ้านแค่ขายของป้าบอกขอบล็อกนะ กลัวลูกเห็น ซึ่งหลายๆ คนนะคะ เห็นพฤติกรรมบนเวทีแล้วบอกว่าไม่เหมาะสม เผื่อว่าน้องนาริตะมาเจอแล้วจะมีความรู้สึกยังไง จนชาวเน็ตหลายคนเพิ่นบอกว่า ยายแจ๋ว ยายแจ๋ว ไม่บล็อกเหรอ เดี๋ยวหลานเห็นนะ เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีรีบบล็อกนะคะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ป๊าด จั่งซี้บ่ย้านลูกถามเนาะ อ่อยเต็มที่ มันคือการแสดงอีกแล้วเนาะ ชาวเน็ตแล้วก็ FC หลายๆ คนกะเข้ามาเตือนนะคะ เพิ่นบอกว่าสตินะคะ ทำอะไรลงไป อย่าเอาแต่ยอดวิว ว่าซั่นพี่น้อง ชาวเน็ตเกิดการเปรียบเทียบที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ลาวไลฟ์สดขายของนะคะพี่น้อง กะมาบอกมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าขอบล็อกนะ กลัวลูกเห็น ว่าซั่นพี่น้อง ซึ่งหลายๆ คอมเมนต์ค่ะ ต่างมาคอมเมนต์บอกว่าป้าแจ๋วขออนุญาตบล็อกทุกช่องทางนะคะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าอย่าคิดอะไรมากนะคะ ถือว่าเป็นการแสดงค่ะ จะจริงหรือจะหลอกก็เป็นเรื่องราวของคนสองคน เขาจะรักและชอบกันไม่ใช่เรื่องที่ผิด แสดงให้คนเห็นชัดๆ แบบนี้ก็ไม่แปลกนะคะ เพราะเป็นศิลปิน ศิลปินคือนักแสดง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าจั่งใดก็บล็อกโลดเด้อ ย้านลูกเห็น เพิ่นว่าบล็อกเลยค่ะ บล็อกเลย เพิ่นว่านะคะเนาะ ป้าเห็นไหม บล็อกไวๆ FC กับชาวเน็ตหลายคนเพิ่นก็เป็นห่วงนะคะเนาะ บอกว่าป้าเอ้ย บล็อกโลดเด้อ ว่าซั่น เพราะว่าบางครั้งนะคะเนาะ ว่าน้องอาจจะไม่รู้นะคะ แยกแยะบ่ออกเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้บล็อกว่าซั่นค่ะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าน่ารักมาก พระเอกนางเอกสวยหล่อชอบชอบ เพิ่นว่า หลายคนก็เชียร์นะคะ อยากให้เป็นจริงค่ะ เชียร์คู่นี้ เพิ่นว่า ตื่นมาเจอภาพที่อบอุ่นน่ารักชอบค่ะ เพิ่นว่าน่ารักมากๆ หลายๆ คนเพิ่นก็ฟินนะคะ เพิ่นบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆ เลย ขอให้รักกันตลอดไปนะคะพี่น้อง ซึ่ง FC ชาวเน็ตหลายคนก็ชื่นชมนะคะ ว่าเป็นคู่ที่น่ารัก แต่ก็มีชาวเน็ตและ FC บางคนค่ะ ก็อยากให้ทางป้าแจ๋วบล็อก บ่อยากให้เห็นนะคะเนาะ ย้านหลานเห็น ย้านลูกเห็นว่าซั่น ห่วงความรู้สึกของน้องนะคะ บางคนเพิ่นก็ว่าเขาทำงานกันนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูจ้า ให้คนที่เขาชอบไปดูจ้า ทำงานกันค่ะ รักทุกคนนะคะ อยู่ไม่ถึง 100 ปีกันสักคนหรอกค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ฟินมากๆ เพิ่นว่า แต่ว่าบางคนก็เป็นห่วงค่ะ เพิ่นบอกว่า โอ้ย ลูกสาวอยู่หน้าเวทีบ่ เพิ่นว่านะคะ เพิ่นก็เป็นห่วงความรู้สึกลูกสาวนะคะเนาะ บางคนก็บอกว่า โอ้ย น่ารักมากๆ น่ารักมากๆ เลย เราชอบ เราเห็นแล้วมีความสุขอบอุ่นไปกับพระเอกนางเอก น่ารัก ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ไม่ต้องเข้ามาดูนะคะ เพิ่นว่า การแสดงก็จริง แต่รู้สึกขาดพลังบวกจริงๆ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ หลายๆ คนก็เป็นห่วงความรู้สึกนะคะเนาะ บางคนก็บอกว่า คิดว่าควรไหม สงสารเด็กจริงๆ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ไม่มีความที่จะคิดถึงลูก คิดถึงแต่ตัวเอง เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแล้วเพิ่นก็เป็นห่วงทางลูก เพิ่นก็บ่อยากให้ทางป้าแจ๋วให้หลานเห็นเนาะค่ะ ก็อยากให้บล็อกเพิ่นว่า แต่ว่าใดๆ แล้วนะคะเนาะ FC เพิ่นก็บอกว่าน่ารักมาก อย่าปล่อยมือกันค่ะ ใครจะว่าอย่างไรช่างเขา ปล่อยผ่าน ทำงานดูแลกันไป FC เพิ่นก็บอกว่าน่ารักค่ะ อย่าไปสนคำคนพูดเลย เขามีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะ สักวันหนึ่งลูกก็จะเข้าใจอยู่ดีแหละ สู้ๆ นะคะ โอ้ย หวานหวานฟินมากๆ ค่ะ รักนะคะ บางคนก็เอามาเปรียบเทียบนะคะ บอกว่าคนหนึ่งมีภาพสร้างบ้าน คนสร้างแต่ภาพคู่ เพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า อบอุ่น เหนื่อยก็มีกำลังใจ ตัวเล็กนิดเดียวแบกปัญหาต้องสู้ ขอให้ผ่านดราม่ากำลังใจแพรวซัน บอสแสงทอง หนักแน่นอดทนสู้ๆ เพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า วันวาเลนไทน์ปีที่แล้วมีปัญหามากมายเข้ามา มีแต่ความทุกข์และความเสียใจ มีแต่คนด่า มีแต่ร้องไห้ วาเลนไทน์ปีนี้เจอคนดีๆ มานั่งให้ซบไหล่ ร้องเพลงกล่อมไปหลับไปมีความสุขมากๆ เพิ่นว่านะคะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เฮากะอย่าดราม่ากันเด้อค่ะเด้อ เอามาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เป็นห่วงความรู้สึกของน้องนาริตะนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอก น้องนาริตะเข้าใจ เพราะว่าเป็นเพียงการแสดงของคุณแม่นะคะเนาะ แต่ว่าหลายๆ คนก็เป็นห่วงความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแล้วเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ก็จะพูดให้ทางน้องเข้าใจเด้อค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าดราม่ากันเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะ ซึ่งหลายๆ คนเพิ่นก็เป็นห่วงคือว่านั่นล่ะเนาะ อยากให้ป้าแจ๋วจั่งใดก็บอกด้วยความหวังดี ก็บ่มีผู้ใด หวังบ่ดีดอกค่ะ เพราะว่าทุกคนก็เป็นห่วงความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็ได้เอามาเว้าสู่พี่น้องได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะ ว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่เนาะค่ะ หลายคู่นะคะ ก็หวานแหววนะคะ พี่น้องเอ้ย บางคนก็ได้ช่อดอกไม้ดอกใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจนำทุกคนค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ หลังจากที่เพิ่นลงคลิปมาเนาะค่ะเนาะ ของคุณพ่อพ่อแล้วก็คุณช่อนะคะ ชาวเน็ต FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าเป็นห่วงความรู้สึกนะคะของลูก ก็อยากให้ทางป้าแจ๋วบล็อก บ่อยากให้น้องเห็น แต่ว่าหลายๆ คนเพิ่นก็บอกว่าเป็นการแสดงเด้อ บ่ต้องซีเรียส น้องเพิ่นก็น่าสิจะเข้าใจอยู่นะคะเนาะ ใดๆ แล้วก็จะเป็นภาพแล้วก็มุมน่ารักๆ นะคะ ที่เพิ่นมีความรู้สึกดีๆ ให้กันนะคะพี่น้อง จั่งใดจั่งใดก็อย่าดราม่ากันเด้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันค่ะพี่น้อง เห็นแล้วกะฟินนำเพิ่นอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีความสุข ก็ดีใจนำเพิ่นนะคะเนาะ ส่วนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะ เพิ่นกะได้สร้างบงสร้างบ้านละพี่น้อง หลังบักใหญ่หนึ่ง วันที่ 11 ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ลงเสาเอกเสาโทเนาะพี่น้อง บ้านหลังใหญ่อลังการปานคฤหาสน์พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางคุณพ่อพ่อนะคะเนาะ เพิ่นกะมีการแสดงเนาะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกะมีความสุขนะคะ ให้ FC ให้ชาวเน็ตได้เบิ่งได้ฟินไปตามๆ กันล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็คอมเมนต์ในแนวทางบวก ในแนวทางที่ดีเด้อ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง บางครั้งก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะคะ แต่ใดๆ แล้วทุกคนก็รัก และก็หวังดี เป็นห่วงทั้งคุณพ่อพ่อ เป็นห่วงทั้งน้องนาริตา เป็นห่วงทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะ จั่งใดแล้วพี่น้องขอบบุญขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมมาจนจบนำกัน มีความคิดเห็นจั่งใดสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้พี่น้องต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ บ่เว้าหลายยายห่าง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำละกัน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ